สวัสดีค่ะ พบกับ FMDPH Channel ในเดือนกรกฎาคมนี้ ที่จะพาทุกท่านมาร่วมเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องกักตัวอย่างไรให้ปลอดภัยไม่เสี่ยงแพร่เชื้อ ซึ่งวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากอาจารย์แพทย์หญิงณัชชา วัฒนโภคาสินอาจารย์ประจำคณะแพทยศาสตร์และการสาธารณสุข ที่จะมาร่วมให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ ไปพบกับอาจารย์กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
คำถามแรกเลยค่ะคุณหมอ กักตัวคืออะไรคะ
ค่ะ ก็การกักตัวหรือว่า Home Isolation นะคะ ก็เป็นหนึ่งในแนวทางที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยหยิบนำขึ้นมาปรับใช้ในการรักษาคนไข้โควิด สิบเก้า ในบางกลุ่มค่ะ ได้แก่ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่กำลังรอการแอดมิดเข้าโรงพยาบาล และอาการเนี่ยอยู่ในกลุ่มสีเขียว หรือว่าแพทย์ได้ประเมินแล้วว่าสามารถทำการรักษาแบบ Home Isolation ได้ค่ะหรือว่าเป็นกลุ่มผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ได้รับการรักษาที่โรงพยาบาล หรือว่าสถานที่ที่รัฐจัดให้แล้วอย่างน้อยครบ สิบ วันนะคะ แล้วก็ตัวอาการเนี่ยคงที่หรือว่าดีขึ้นค่ะ สามารถให้การรักษาแบบ Home Isolation ได้ค่ะ ค่ะ ซึ่งผู้ป่วยกลุ่มที่น่าจะได้รับการพิจารณาทำ Home Isolation นะคะ ก็ควรจะมีอายุน้อยกว่า หกสิบ ปีค่ะ เป็นบุคคลที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่มีโรคร่วมหรือว่าโรคเรื้อรังที่ควบคุมไม่ได้ค่ะ แล้วก็ควรจะมีลักษณะของบ้านหรือว่าที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมค่ะ
ค่ะทีนี้อยากจะให้คุณหมอพูดถึงแนวทางในการกักตัวอยู่ที่บ้านเนี่ย เราจะต้องทำอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ สำหรับการกักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ ผู้ป่วยก็ควรจะอยู่ในบริเวณหรือว่าห้องส่วนตัวที่จัดไว้ค่ะ งดออกจากบ้านแล้วก็งดให้ผู้อื่นมาเยี่ยมที่บ้านค่ะ สอง ถ้าเกิดว่าจะต้องพบเจอกับสมาชิกท่านอื่นๆภายในบ้านเนี่ย ขอให้ท่านสวมใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็เว้นระยะห่างอย่างน้อย สอง เมตรค่ะ สาม ก็คือหมั่นล้างมือบ่อยๆ ด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือว่าสบู่และน้ำนะคะ ทุกครั้งหลังการใช้ห้องน้ำหรือว่าก่อนรับประทานอาหารค่ะ สี่ ก็คือควรจะงดรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่นนะคะ ห้า ถ้าเกิดว่ามีขยะที่อาจจะปนเปื้อนสารคัดหลั่งของตนเองเนี่ย ก็ให้มัดปากถุงให้เรียบร้อยก่อนนำไปทิ้งค่ะ หก ก็คือให้ใช้ห้องน้ำแยกกับผู้อื่นนะคะ หรือว่าหากจะจำเป็นที่จะต้องใช้ห้องน้ำร่วมกัน ให้ผู้ป่วยเนี่ยใช้ห้องน้ำเป็นคนสุดท้ายค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดหลังการใช้ห้องน้ำทุกครั้งค่ะ แล้วก็พวกเสื้อผ้าก็ควรจะแยกซักค่ะ และสิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือให้ผู้ป่วยควรจะหมั่นสังเกตอาการของตนเอง วัดอุณหภูมิ แล้วก็ระดับออกซิเจนในกระแสเลือดทุกวันนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านมีอาการที่แย่ลง เช่นหอบเหนื่อย ไข้สูงลอย หรือว่าไม่สามารถปฏิบัติกิจวัตรประจำวันได้แบบปกติเนี่ย ก็ขอให้ท่านรีบแจ้งสถานพยาบาลหรือว่าโรงพยาบาลที่ท่านรักษาอยู่ค่ะ แล้วก็หากจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปโรงพยาบาลก็ขอให้เดินทางด้วย เอ่อ ยานพาหนะส่วนตัวค่ะ
ค่ะ ทีนี้ในส่วนของผู้ที่พักอาศัยหรือผู้ที่ดูแลผู้ที่ติดเชื้อ ควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ สำหรับสมาชิกที่อยู่ร่วมบ้านกับผู้ป่วยนะคะ ก็เหมือนกันเลยค่ะ ข้อปฏิบัติตัวก็คือควรจะสวมใส่หน้ากากอนามัยเป็นประจำนะคะ หมั่นล้างมือทุกครั้งก่อนรับประทานอาหาร แล้วก็หลังการใช้ห้องน้ำ งดรับประทานอาหารร่วมกัน แล้วก็งดใช้สิ่งของส่วนตัวร่วมกันค่ะ แล้วก็ควรจะเฝ้าระวังสังเกตอาการป่วยของทั้งตนเอง แล้วก็สมาชิกท่านอื่นๆภายในบ้าน รวมถึงอาการที่แย่ลงของเอ่ออาการที่อาจจะแย่ลงของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่อาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้อยากจะให้คุณหมอฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้าน ในเรื่องของการเน้นย้ำในการป้องกันตนเองในช่วงนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านอย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็นำวิถีแนวใหม่หรือว่า New Normal เนี่ยมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ เช่นการล้างมือบ่อยๆ การสวมหน้ากากอนามัย การเว้นระยะห่างทางสังคมนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงเดินทางไปสถานที่ที่แออัดหรือว่าระบายอากาศไม่ดีค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยค่ะ ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ ฝากติดตาม เอฟ เอ็ม ดี พี เอช ตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ